นี่เราก็พบกับรายการมันดีตีฟีฟ่าเช่นเคยนะฮะ ห่างหายกันไปนานนะ สำหรับ รายการนี้ประมาณสัก ประมาณสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้นะครับซึ่ง เสียงที่ท่านได้ยินต่อไปนี้ก็จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เพราะเพิ่งฟื้นไข้กลับมา ก็ได้ฟื้นไข้ปุ๊บก็ตีติดมารัวเลยครับ แล้วก็ลุยกันเลยมา ไม่ใช่กัวลาโดครับกัวลาโดที่ตีล่อนี่เลยครับ เฮอริเคน ฮิตฮอตกันมานานพอสมควรนะฮะทั้งตอนนี้ก็เริ่ม เงียบๆมั่งนะฮะ แต่ก็ยัง มีคนใช้อยู่ มา ไม่ต้องฝันแล้ว เอากัวลาโดตีล่อไปก่อน ถ้าติดก็ก็ดีครับไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ติดก็ถือว่าตีล่อไปครับ มากัวลาโด บวกหก นั่นไง เอาไงจะวะเนี่ย กัวลาโดแม่งติดไปแล้ววะไม่เป็นไรครับ ไหนกัวลาโดก็ติดไปแล้ว มาเลยเฮอริเคนขึ้นบวกหกเลยทันที มา โอ้โหไม่ติด มา เอาเลยอะลุย เฮ้ย เสียวเลยทีเดียว เราต้องรอจังหวะเพลง ไม่เอา มา พร้อม วันเดือนปีมาโอ้โห ไอ้สัตว์เลย ทำไมอ่ะทำไม เครียดเลยกูเนี่ยเครียดเลย ทำไมเฮอริเคนอ่ะโอ้โหหัวร้อนแล้วหัวร้อนต้องจัดโคลาโดเลยหัวร้อน หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว หืมวูบวูบ โคลาโดต้องรีบจัดไม่ติดอีก โคลาโดนี่ต้องจัดเลย หัวเริ่มร้อนครับตอนนี้ ไม่ติดอีกหืม อยู่ไหนวะ ปิดเพลงแม่งโอ้โหเหลือเกิน ติดก็ไม่ติด แหม ฟังเสียงนกเสียงกาไป ผมไม่เครียดเลยครับ เอา มันจะมาหลุดเลยตอนนี้วะเนี่ย แม่ แม่ เงียบเลย กุราโด นะ บวกห้าให้ติดก็ได้บวกขึ้นบวกเจ็ดแล้ว ถ้าคราวนี้บวกห้าไม่ติดนะ เอ้า พุ่งนี่ อ๋อ มันจะไม่ให้เราเอาสองบวกหนึ่ง มันจะให้เอาสองบวกสี่แน่เลย มาเลย มันกำหนดมาสักขนาดนี้แล้วเฮ้ย ผมจัดให้ สองบวกสี่ใช่ไหม ได้ แล้วถ้าไม่ติดนะ มันจะให้เราสองบวกสี่ มันถึงจะติดบวก มึงหลอกกูแล้ว คุณหลอกดาว สี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้โห คุณหลอกเราทำไม ไม่เชื่อมึงแล้ว คราวเนี้ย เราต้องไปตามจิตวิญญาณบูชิโด สามบวกสี่เท่านั้น เออ ติดสักทีแหม เฮอริเคน เครียดมากเลยเนี่ย ไม่ติดได้ไงวะ แหม บวกทั้งคืน สนสักที เออ กัวโด มา สามบวกหกเลย มา เครียดแล้ว หัวเริ่มร้อนครับ ตอนนี้หัวเริ่มร้อน นี่ไง เป็นซะอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นซะอย่างเงี้ย ห้านาทีแล้วคลิปนี้แม่งยาวเหลือเกินว่ะ ซื้อมาสามสิบตัว มา ถ้าคลิปนี้ติดบวกเจ็ดก็ ไม่ต้องงงครับว่าคลิปหน้าจะมีตัวอะไรมาลงกุลาโดแน่นอนครับ ถ้าติดบวกเจ็ดนะ ถ้าไม่ติดก็อาจจะเป็นตัวอื่น อาจจะเป็นกาก้าสิบสามอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้มาใหม่ ซึ่งในโทรศัพท์นะครับมันยังไม่อัพเป็นสิบสี่ครับ มันยังอัพไม่ได้ มันอัพไม่ได้ครับ มันก็ยังเป็นสองพันสิบสามอยู่ แต่ว่าเราก็เปรียบเทียบไปเป็นสองพันสิบสี่ อาจจะเป็นปักก้าอะไรเงี้ย ไม่แน่ครับ คลิปหน้าครับ ปักก้าคือบวกไปรอบหนึ่งแล้วนะ แม่งแหก อาจจะลุยรอบสองครับ แต่กูลาโดกูนี่แม่งแหกติดกันนั่นไง นั่นไง มันเป็นซะอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นซะอย่างเงี้ย หยุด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 มันอยู่นั่นแหละ มันจะหยุดอะไรนักหนาวะ <sighs> บวกสามไม่ติดสักทีเนี่ย นั่นไง อยากเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งมากเลยเนี่ย แต่ไม่อยากเฟี้ยง เดี๋ยวถ้าคราวนี้มึงหลุดอีกนะ เอาหกบวกหนึ่งแม่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าหลุดอีกทีนะ หลุดอีกทีนะ เอาหกบวกหนึ่งเลยจริงๆ คอยดู แน่ แหกอีก แหกอีก แหกเข้าไป แหกไปเข้าไป แหกเข้าไป แหก เออ เดี๋ยวสักทีแหม แค่นี้ทำมันยากติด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 ยากติดเย็น มา มา อ้าว แหกอีก บวกห้ารอบนี้ต้องติดแล้วแหละ ฟ้าสั่งมาให้เรา รอบนี้บวกห้าต้องติดครับ มา ขึ้นเลย บวกห้า ติด โอ้ยพ่อไปเหี้ยคราวนี้ถ้าเหลือบวกอะไรนะ เอาบวกนั่นแหละ ตี ดูมันจะบวกอะไร บวกสามมั้ง ประมาณบวกสาม หรือบวกบวกหนึ่งวะ แต่อันนี้แหกครับ บวกหนึ่งขึ้นเลย จบเลย แหกก็แหก ไม่แหกเฮ้ย มา อืมอืม อืม ไปอีกที ไอ้ห่า อ่าแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะ ใครที่ชอบกด subscribe ไว้นะครับ subscribe เหรอ subscribe อ่ะ พูดว่า subscribe อ่ะ เอาง่ายๆ กดไว้นะครับ เดี๋ยวให้พาคลิปใหม่ของเรานะ ที่จะลงกันทุกๆวันเลยนะครับ ถ้าว่างนะฮะ แต่ส่วนมากก็วันเว้นวันครับ หรือไม่ก็ประมาณสองวันสามวันนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีคนมาดูอย่างเงี้ยเรียกร้องมาก็ลงได้ทุกวันครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ